ส่วนช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวพาไปแล่พอสบชายแดนใต้ค่ะมีการมอบทุนการศึกษาวันพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารค่ะโดยชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะจัดงานวันพสบเพื่อสาธารณประโยชน์มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กที่เรียนดีขาดแคลนทุนทรัพย์และก็มอบเงินให้กับองค์กรสาธารณประโยชน์ด้วยค่ะ ที่ห้องปฐมภาคสโมสรข่ายเสนาณรงค์มณฑลทหารบกมณฑลทหารบกเทเซฟสองอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla พันเอกธนุชพิสารสิทธิวัฒน์รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกเทเซฟสองเป็นประธานในงานวันพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารหรือว่าวันพสบเพื่อสาธารณประโยชน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับสมาชิกโดยประธานในพิธีค่ะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนพระรัตนตรัยจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยพร้อมกันนี้ค่ะก็ยังมีพิธีทักษิณานุปทานถวายผ้าบังสุกุลถวายปัตตาหารปัจจัยเครื่องไทยธรรมเพื่ออุทิศบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ผ่านการอบรม ให้กับ เพื่ออุทิศบุญส่วนกุศลนะคะให้กับผู้ที่ผ่านการอบรมของหลักสูตรเทลวงหลับไปแล้วค่ะ
ซึ่งการจัดพิธีในครั้งนี้นะคะชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กองทัพภาคที่สี่จัดขึ้นตามความมุ่งหมายของหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารตามที่กองทัพบกได้อนุมัติให้จัดอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพบกหรือว่าพสบทบนะคะเพื่อจะสร้างบุคลากรให้เป็นพลังเครือข่ายภาคประชาชนระดับผู้บริหารกองทัพบกในการช่วยเหลือสังคมและสาธารณประโยชน์โดยถือเอาวันที่ได้รับอนุมัติหลักสูตรในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารโดยมีนางสุจิตราเจริญประธานชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กองทัพภาคที่สี่ประธานกลุ่มสมาชิกชมรมคณะครูและก็นักเรียนที่เข้ารับทุนการศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
จากนั้นค่ะก็เป็นพิธีมอบโลเพื่อขอบคุณมณฑลทหารบกที่สิบสองค่ะที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของชมรมโดยดีเสมอมาพร้อมกับมอบเงินให้องค์กรสาธารณประโยชน์ห้าองค์กรองค์กรละ หนึ่งหมื่น บาทประกอบด้วยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด songkhla โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดธรรมสากลหาดใหญ่มูลนิธิหัวสงเคราะห์คนชราอนาถาศูนย์วิทยุเครื่องแดงเพื่อความมั่นคงและก็กองทุนการศึกษามทบเซฟสองนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการมอบทุนการศึกษานะคะให้กับนักเรียนที่เรียนดีขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวนสี่สิบห้าทุนทุนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ
เป็นการสร้างการศึกษาโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆนะคะโดยการมอบทุนการศึกษาวันพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารของพสบชายแดนใต้นั่นเองค่ะ